คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวบนสูตรที่สามนะครับ แต้มสองตัวบนนะ ไม่ใช่สูตรแต้มสามตัวบน แต้มสองตัวบน โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่สิบหกอ่าตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จากสามสิบสี่เป็นสามสิบห้างวดนะครับ เข้าต่อเนื่องนะ งวดล่าสุดเข้านะครับ เป็นสามสิบห้างวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองงวดนะครับ เรามาดูนะครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เรามาดูในสูตรของการคำนวณว่าคำนวณยังไงนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสองตัวล่าง เจ็ดบวกด้วยสองบวกด้วยสี่ เจ็ด แปด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ได้ประลมสิบสาม สิบสามบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปดใส่แปด ได้สามศูนย์สอง ห้าเก้าแปด สามศูนย์สอง ห้าเก้าแปด ครับ เรามาดูนะครับ สามศูนย์สอง สามศูนย์สอง ห้าเก้าแปด สามศูนย์สอง ห้าเก้าแปด นะครับ สิบหกมิถุนายนครับ ออกหกเจ็ด หกเจ็ด หกกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสาม แต้มสามครับ ต่อมา สิบหกมิถุนายนครับ คำนวณแต้มสองตัว สองตัวบนลงได้ เจ็ดสี่หกเก้าสามสอง เจ็ดสี่หกเก้าสามสอง ครับ สองตัวบนออกห้าแปด ห้าแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ได้แต้มสามครับ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณแต้มได้ เก้าหกแปดหนึ่งห้าสี่ เก้าหกแปดหนึ่งห้าสี่ ครับ สิบหกกรกฎาคมครับ ออกแปดหก แปดบวกหกบวกกันเป็นสิบสี่ ได้แต้มสี่ครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สี่หนึ่งสาม หกศูนย์เก้า สี่หนึ่งสาม หกศูนย์เก้า ครับ หนึ่งสิงหาคมครับออกเก้าหนึ่ง เก้ากับหนึ่งบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับ สิบหกสิงหาคมครับออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกกันเป็นสองได้แต้มสองครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้เจ็ดสี่หกเก้าสามสอง เจ็ดสี่หกเก้าสามสองครับ หนึ่งกันยายนครับออกเก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกครับได้แต้มหกครับ หนึ่งกันยายนหกสามครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้า สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้าครับ สิบหกกันยายนครับออกแปดสาม แปดกับสามบวกกันเป็นสิบเอ็ดครับได้แต้มหนึ่งครับ สิบหกกันยายนครับสิบหกกันยายน สิบหกกันยายนหกสี่ครับสิบหกกันยายนหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับสิบหนึ่งตุลาคมครับออกเก้าสาม เก้าสาม เก้ากับสามบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสองครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้เจ็ดสี่หกเก้าสามสอง เจ็ดสี่หกเก้าสามสอง เจ็ดสี่หกเก้าสามสองนะครับ สิบหกตุลาคมครับออกห้าหนึ่ง ห้ากับหนึ่งบวกกันเป็นหกได้แต้มหกครับ สิบหกตุลาคมหกสาม สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับหนึ่งพฤศจิกายนครับออกศูนย์สี่ ศูนย์กับสี่บวกกันได้แต้มสี่ครับนี่แต้มสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สามครับ สิบหกพฤศจิกายนครับออกหกหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดได้แต้มเจ็ดครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับ หนึ่ง หนึ่งธันวาคมครับออกเก้าสี่ เก้ากับสี่บวกกันเป็นสิบสามได้แต้มสามครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หกสามห้าแปดสองหนึ่ง หกสามห้าแปดสองหนึ่งครับ สิบหกธันวาคมครับออกศูนย์สาม ศูนย์สามได้แต้มสามครับนี่แต้มสาม สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ศูนย์เจ็ดเก้าสองหกห้า ศูนย์เจ็ดเก้าสองหกห้าครับเรามาดู ศูนย์เจ็ดเก้าสองหกห้า นะครับ สามสิบธันวาคมครับออกสองแปด สองแปดได้แต้มศูนย์นะครับมีเก้ไม่กี้แต้มศูนย์นะมีนะ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับเรามาดู แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม สิบเจ็ดมกราคมครับออกเก้าห้า เก้าห้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่ครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับเรามาดู หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกศูนย์เจ็ด ศูนย์กับเจ็ดบวกกันได้แต้มเจ็ดครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สามศูนย์สองห้าเก้าแปด สามศูนย์สองห้าเก้าแปดครับลองดู สามศูนย์สองห้าเก้าแปดนะ สามศูนย์สองห้าเก้าแปดครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับออกศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สามเมื่อกี้มีแต้มสามนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามแต้มสองตัวบนออกมาได้ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งมีนาคมครับออกสามแปด สามกับแปดบวกกับสิบเอ็ดได้แต้มหนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคมหกสี่ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สามครับเรามาดูแปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม สิบหกมีนาคมครับออกสองสอง สองบวกสองเป็นสองบวกสองเป็นสี่ได้แต้มสี่ครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับเรามาดูนะครับสองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับหนึ่งเมษายนครับออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ได้แต้มเจ็ดครับ เมื่อสักครู่มีแต้มเจ็ดนะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับสิบหกเมษายนออก แปดเจ็ด แปดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบห้าได้แต้มห้าครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนอันนี้หลุดครั้งที่หนึ่ง นะครับที่หลุดครั้งที่หนึ่ง มันหลุดสองครั้งนะ ต่อมาครับ ต่อมา สิบหกเมษายนคำนวณได้แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์ แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับ แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม นะครับหนึ่ง สองพฤษภาคมครับออกเจ็ดแปดเก้าได้แต้มเก้านะครับอันนี้ที่มันว่ามันหลุดนะ นะครับ อันนี้เข้านะครับนี่ สิบหกเมษายนออกแปดเจ็ด แปดกับเจ็ดบวกกับสิบห้าได้แต้มห้านะ อันนี้หลุดหนึ่งหลุดครั้งที่หนึ่งนะครับ สองพฤษภาคม นะครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับเรามาดู หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าบวกกับเก้ากับเจ็ด เป็นสิบหกได้แต้มหกมีนะ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้า สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้าครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดแปดเป็นเก้าได้แต้มเก้าครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับ สิบหกมิถุนายนครับออกหกหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดครับได้แต้มเจ็ด สิบหกมิถุนายนหกสี่ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้เก้าหกแปดหนึ่งห้าสี่ เก้าหกแปดหนึ่งห้าสี่ครับเรามา เก้าหกแปดหนึ่งห้าสี่ นะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับ ออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดเมื่อกี้หนึ่งบวกเจ็ดบวกกันได้แต้มแปดนะครับเมื่อกี้ไม่แต้มแปดนะ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สาม แปดห้าเจ็ดศูนย์สี่สามนะครับสิบหกกรกฎาคมครับออกสองห้า สองกับห้าบวกกันเป็นเจ็ดครับได้แต้มเจ็ดครับ สิบหกกรกฎาคมหก สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับเรามาดูนะฮะ สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด หนึ่งสิงหาคมครับออกหกหนึ่ง หกบวกหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดครับได้แต้มเจ็ดครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ หกสามห้าแปดสองหนึ่ง หกสามห้าแปดสองหนึ่งครับลองดู หกสามห้าแปดสองหนึ่งนะครับสิบหกสิงหาคมครับออกห้าศูนย์ ห้าศูนย์ได้แต้มห้าเมื่อกี้มีแต้มห้านะ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งกันยายนครับออกสองตัวบนออกเจ็ดห้า เจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสอง หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับหนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหก สิบหกกันยายนหกสี่ออกสามห้า สามบวกห้าเป็นแปดได้แต้มแปดครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้า สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้า นะครับ สี่หนึ่งสามหกศูนย์เก้ารู้สึกว่าในงวดนี้หลุดเป็นครั้งที่สอง นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ดครับเรามาดูสองเก้าหนึ่งสี่แปดเจ็ด สิบหกตุลาคมหกสี่ออกเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดแปดเก้าได้แต้มเก้าครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สามศูนย์สองห้าเก้าแปด สามศูนย์สองห้าเก้าแปดครับสามศูนย์สองห้าเก้าแปด หนึ่งพฤศจิกายนครับออกศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า สองตัวบนออกสามเจ็ด สามกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับเรามาดูนะ เจ็ดบวกเก้าบวกห้าเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่เป็น เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก ได้หนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับหนึ่งแปดศูนย์สามเจ็ดหกครับเรามาดูสิบหกพฤศจิกายนครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ดนะครับเรามาดูนะหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้เท่ากันไหมครับ ได้เท่ากันไหมลองคำนวณสิ ได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์คงที่สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ สิบสามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปด ได้สามศูนย์สองห้าเก้าแปดครับแต้มสองตัวบนนะ แต้มสองตัวบนแต้มใดจะมานะครับ โอเคครับเจอได้เลยครับ นี่เป็นแต้มสองตัวบนสูตรที่สามนะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนหกสามสถิติสามสิบห้างวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองงวดนะครับแต่ล่าสุดเข้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ